เป็นเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยกำลังอะไรชักฟืนออกจากไฟ
อืม
แปลว่าไฟกำลังสุมอยู่อันนี้เป็นประเด็น เรื่องของการที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีเสถียรภาพไม่เสถียรภาพและถูกวิจารณ์และก็อาจจะถูกนักร้องไปยื่นได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถอนออกมา
อา
ก่อนไปสร้างผลงานให้เกิดก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือประชาชนเรื่องเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ครับ
นะและก็ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกมีความสุข
อืม
นะแล้วค่อยเสนอเพราะ คุณยอดจำได้ไหม
ครับ
ตอนหนึ่งอ่ะเรื่องของการที่ผลักดันเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเรื่องนิรโทษกรรมตอนที่เกิดน้ำท่วมอ่ะ
อืม
นายกรัฐมนตรี คุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
รองนายกคุณภูมิธรรม
ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งคุณหนูอนุทินเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งพูด
อา
เอาเรื่องแก้ไขปัญหา
น้ำท่วมสำคัญกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลยังแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนไม่ได้เนี่ยอย่าแก้ไขปัญหาตัวเองแต่คนเนี่ยฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งพลังประชารัฐเนี่ยมีรายงานข่าวว่าลุงป้อมสั่งให้คว่ำเลยนะ
โอ้โหสั่งเลยว่าสสพลังประชารัฐเนี่ยนะใครลงมติเห็นชอบกับรายงานเนี่ยเท่ากับเห็นชอบให้มีการนิรโทษ112ตามกรรมาธิการเสียงข้างมากนะฮะ
ครับ ครับ
และจะมีผลต่อการปกป้องสถาบัน
ครับ
นี่สั่งกันอย่างนี้นะครับเช่นเดียวกันคุณวราวุธบอกว่าในวงหารือพูดคุยกันถึงเรื่องนิรโทษว่าเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติแต่ชาติไทยพัฒนาเองเราชัดเจนเบื้องต้นนิรโทษไม่รวม112
ก็เช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคก็ยืนชัดเจนว่ากฎหมายนิรโทษของประชาธิปัตย์มีจุดยืนชัดเจนไม่แตะ112
จุดยืนชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยในสภาชุดนี้นะ
ครับ
บรรดาแกนนำการชุมนุมที่ถูก112เล่นงานอยู่ตอนนี้ ก็
ที่หวังว่าจะได้รับอานิสงส์จากพรบนิรโทษกรรม
คิดว่าน่าจะหมดหวัง
หมดหวังนะตามโฉมหน้าเหล่านี้นะ
ครับซึ่ง
ใครมีกี่คดีคุณ
พริษฐ์เนี่ยคุณเพนกวิน
เพนกวิน
ตอนนี้ก็มีการ
25 คดีใช่ไหม
ลี้ภัย
คุณอานนท์นำพา14 คดี
นี่จองจำอยู่
โอ้โหคุณลุงไปนะ 10 คดี
คุณรุ้งปนัสยา คุณไม้พานุพงศ์
โอ้โหเยอะนะ
เบญจาอาปันแล้วก็อีกหลายคนเนี่ยฮะ
ต่ำสุดก็3 คดีใช่ไหม
ใช่และยังมีคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาอีกอันนี้ก็ถือว่าน่าจะหมดหวังในชุดนี้
นะ นั่นคือประเด็นร้อนที่สำคัญ ถอนฟืนออกจากไฟ
ไม่ไปยุ่ง
ไม่ไปยุ่งก็ดับไปก่อน
ครับ
แต่อันนี้ถอนได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
เรื่องตากใบ
โอ้โหอันนี้จะถอนได้ไหมเห็นขอโทษแล้วนะ
ก็นายกรัฐมนตรีนะเมื่อวันที่24ก่อนหมดเวลาเรื่องของอายุความ เที่ยงคืนวันที่25ออกมาขอโทษนะฮะ
มาเดี่ยวเลย
มาเดี่ยวเลยออกมาขอโทษไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีขอโทษช็อตนี้นะ
ครับ
ตัวดิฉันเองเห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกเสียใจนะคะกับผู้ที่มีผลกระทบทั้งหลาย แล้วก็เห็นว่ารัฐบาลตั้งแต่สมัย 20 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการออกมาแสดงความเสียใจนะคะมาขอโทษ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลตั้งแต่ท่านนายกทักษิณนะคะมาถึงท่านนายกสุรยุทธ์นะคะแล้วก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์นี้นะคะแล้วก็มีการ ได้ชดเชยจ่ายค่าเยียวยาไปแล้วนะคะแล้วก็จริงๆตัวดิฉันเองในฐานะนายกรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องขอโทษในนามของรัฐบาลด้วยนะคะว่าก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะในเรื่องของ การออกพรก.เราก็เลยมีการส่งไปถามนะคะว่า สามารถทำอะไรได้บ้างเมื่อพิจารณาเข้าหลักการของกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะกรณีไม่เข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการตราพระราชกำหนดมาตรา 172 และมาตรา 174 ส่วนเนื้อหาที่เป็นการต่ออายุความเฉพาะคดีอันเป็นมาตรากฎหมายขึ้นเพื่อเป็นการบังคับใช้แก่คดีดังกล่าวเป็นการเฉพาะไม่ได้มุ่งขยายอายุความในคดีลักษณะเดียวกัน
ครับ
นายกอ่านความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเลย
อืม
ที่ถามไปแล้วนะคะ เรื่องที่บอกว่าที่คนมาเรียกร้องว่าออกพรก.ขยายอายุความได้ไหม
ครับ
ถามไปแล้วกฤษฎีกาบอกไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเมื่อตามคือไม่สามารถที่จะทำเฉพาะอย่างได้
อ๋อ ทำเต็มที่แล้ว
ถ้าทำเป็นการทั่วไปเท่านั้น
ครับ
นะถึงจะทำได้ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยที่นายกเขาบอกอ่ะ20 ปีที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม อืม
นายกรัฐมนตรี4คน
อืม
ได้แสดงท่าทีในการ3คน4คนแสดงท่าทีเสียใจและขอโทษ
ครับ
นะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับนายกชินวัตร3คน
3 คน
นั่นก็คือว่าปี 2547 ที่เกิดเหตุการณ์ 25 ตุลาคมที่สภ.ตากใบนะ
รัฐบาลคุณทักษิณ
รัฐบาลคุณทักษิณนะมีคนเสียชีวิต74 78 คน
ครับ
นะคุณทักษิณออกมาแสดงความเสียใจ
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นอกจากแสดงความเสียใจแล้วไปจ่ายเยียวยา
เยียวยาเลย600 กว่าล้าน
640 ล้าน
ครับ
นะแล้วพอ มันเรื่องมันมาดังอีกทีปะทุอีกทีครั้งนี้ในช่วงตุลาเพราะว่าอายุความมันสิ้นสุดเมื่อเที่ยงคืนวันที่ 25 ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ช่วงรัฐบาลคุณแพทองธาร
จับ หาผู้ต้องหา 17 คนไม่ได้
ไม่ได้
มาขึ้นศาลไม่ได้
ครับ
คดีมันเลยหมดอายุความ
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งก็ออกมาแถลงเรื่องขอโทษ
ครับ
นะขอโทษและอธิบายว่าได้พยายามสุดที่สุดแล้วรัฐบาลก็ไปขอความเห็นกฤษฎีกาว่าเอากฎหมายออกพรก.ในการขยายเวลาได้ไหม
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าไม่ได้
พยายามอย่างเต็มที่แต่ที่เราคุยกันไปเนี่ย
ครับ
มันสะเทือนเรตติ้งนะระวัง
ใช่
สำหรับเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วม
ใช่ ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะ
แน่นอนนะตอนนี้ทำให้พรรคร่วมเองบางพรรคก็ต้องแบบ ไม่เห็นด้วยกับท่าทีนี้
กับรัฐบาล
เพื่อแต่ว่าไม่เห็นด้วยแต่ยังอยู่นะ
แต่ยังอยู่ในรัฐบาลนะ
อ้าวไม่เห็นด้วยเพื่อบอกว่านี่ไงไปอธิบายกับคนใน3จังหวัด
ครับ
ว่าผมก็ไม่เห็นด้วยแต่ผมยังอยู่
นี่ฮะก็ยังเป็นโจทย์ร้อนของเพื่อไทยที่ไม่รู้ว่าจะสลัดทิ้งไหมนะครับ
ครับ